มือสมัครเล่นพยายามขาย หาทางขาย คนไม่ชอบถูกขาย นะคะคุณลองสังเกตนะคะเวลาเขาไลฟ์สดเวลาเขาขายของอ่ะ พยายามขาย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  มนุษย์ไม่ชอบถูกขาย มนุษย์ไม่ชอบบังคับนะคะ เดี๋ยวเขาจะซื้อด้วยตัวของเขาเองค่ะ มือโปรจะช่วยให้คนซื้อได้ง่าย ๆ ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความเต็มใจของเขาเอง ขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ ทำยังไงก็ได้ ให้คนเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบอกขาย แต่ทำให้เขาอยากซื้อ นะคะ ฉะนั้นนะคะ คอร์สเนี้ยนะคะ จะสอนทุกอย่างหมดเลยนะคะ คุณต้องมีจิตของผู้ให้นะคะ และเป็นคนที่รู้จริงในสินค้านั้นโดยตรงนะคะ รู้ลึกรู้จริง รู้ละเอียดนะคะ เป็นกูรูของสินค้านั้นนะคะ สามารถตอบคำถามทุกอย่างได้ และเอาตรงนี้นะคะ มาทำวิดีโอนะคะ ประโยชน์ของสินค้า ตอบโจทย์อะไร แก้ปัญหาอะไรนะคะ คุณมีหน้าที่มาบอกในสิ่งที่ลูกค้าต้องการฟัง คุณมีหน้าที่มาบอกในสิ่งที่ลูกค้าต้องการฟังนะคะ มันจะไปดึงดูดคนที่ใช่นะคะ คนที่เขาเป็นนะคะ เข้ามาหาคุณ คุณมีหน้าที่นะคะ เจาะคลิปนะคะ ให้ตรงถูกกลุ่มเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะไม่มีอำนาจซื้อหรือราคาสูงเกินไป มนุษย์นะคะยอมจ่ายเพื่อแลกกับสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ที่เขาไม่กล้าจ่ายอ่ะเขากลัวได้ของไม่ดี เขากลัวได้ของที่ไม่ตรงจุดนะคะ ไม่ว่าราคาสินค้าสูงหรือแพงแค่ไหนเขายินดีจ่าย ถ้ามันตอบโจทย์ ถ้ามันตรงจุด ถ้ามันตรงประเด็น ถ้ามันกินแล้วหายกินแล้วตอบโจทย์ เขากล้าลงทุนค่ะ แต่คุณจะต้องออกมานะคะนำเสนอนะคะในรูปแบบของวิดีโอค่ะนะคะ ว่าสินค้าของคุณตอบโจทย์อะไร แก้ปัญหากับใครกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่ ผลลัพธ์หลังทานเปลี่ยนเช่นไร 1 2 3 4 คุณมีหน้าที่มา present อธิบายนำเสนอให้กับลูกค้าของคุณ ที่เหลือเขาจะตัดสินใจเอง ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขา โอเคไหมนะคะ คุณต้องกล้านะ key สำคัญคือคุณต้องกล้านำเสนอค่ะ มือสมัครเล่นพยายามขาย หาทางขายคน